สายรุ้งที่หลงทางกาลครั้งหนึ่ง หลังพายุใหญ่ผ่านพ้นไป สายรุ้งเจ็ดสีก็ปรากฏกลางท้องฟ้า งดงามจนเหล่านกในป่าร้องเพลงต้อนรับ แต่ไม่มีใครรู้ว่าสายรุ้งในวันนั้นไม่ใช่สายรุ้งธรรมดา มันหลงทาง สายรุ้งชื่อว่ารุ้งน้อย เธอเป็นรุ้งฝึกหัดที่เพิ่งเรียนจบจากโรงเรียนเมฆ ฉันต้องโค้งอยู่ที่เขารุ่งอรุณไม่ใช่ที่นี่ รุ้งน้อยมองไปทั่วฟ้า แต่ที่นี่คือหุบเขาหมอกขาว ไม่มีใครรู้จักเธอ และเธอก็ไม่มีเพื่อนเลย นกสีฟ้าตัวหนึ่งบินมาใกล้ๆ เจ้าเป็นแสงสว่างแปลกตาจัง เจ้าคืออะไรหรอ ฉันคือรุ้ง ฉันแค่หลงทาง นกสีฟ้ายิ้ม ไม่ต้องห่วง เราจะช่วยเธอกลับบ้านเอง รุ้งน้อยออกเดินทางกับนกสีฟ้า ตลอดทางพวกเขาเจอกระต่ายลายจุด หิ่งห้อยเรืองแสง และเต่าผู้รู้ทางฟ้า ทางของเธอคือปลายฟ้าเหนือ ยอดเขารุ่งอรุณ เต่ากล่าว เมื่อถึงปลายฟ้า รุ้งน้อยมองลงมาเห็นทุกคนโบกมือส่งเธอ แม้เราจะพบกันเพียงช่วงสั้นๆ แต่เธอทำให้ฟ้าในใจฉันมันสว่างไสว และเธอทำให้พวกเราเชื่อว่าความงามมักหลงมาถูกเวลาเสมอ รุ้งน้อยยิ้มและโค้งตัวเป็นสายรุ้งอีกครั้ง เธอไม่ได้หลงทาง เธอแค่เดินผ่านหัวใจใครบางคน แง่คิดจากนิทานเรื่องนี้ บางครั้งสิ่งที่เราคิดว่าผิดทาง อาจจะพาเราไปเจอสิ่งที่สวยงามเกินคาด การหลงทางไม่ใช่เรื่องแย่เสมอไป หากเราเปลี่ยนใจเรียนรู้ ความอบอุ่นและมิตรภาพเกิดได้แม้ในช่วงเวลาสั้นๆ